พลตรีสมพงษ์แจ้งจำรัดผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ตัวแทนพลโทสาธิตพิทรัตน์แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธียกหลังคาศาลคู่บุญบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพ่อพระยาพิชัยดาบหักพร้อมด้วยนายอธิโรธ ธนาสินปิยรมประธานกรรมการบริหารบริษัทกาญจนะบ้านกลางคอนกรีตจำกัดในฐานะประธานอุปถัมภ์นายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พันเอกบุญประสิทธิ์มีสะอาดรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธีโดยมีประชาชนพ่อค้านักธุรกิจจากหลายพื้นที่เข้าร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากซึ่งก่อนทำพิธียกหลังคาศาลคู่บุญบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพ่อพระยาพิชัยดาบหักจะเริ่มขึ้นพลตรีสมพงษ์แจ้งจำรัดผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายอธิโรธ ธนาสินปิยรมประธานกรรมการบริหารบริษัทกาญจนะบ้านกลางคอนกรีตจำกัดและคณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมพิธีปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบริเวณป่าชุมชนบ้านนาอีสางตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันมหามงคล 12 สิงหามหาราชินีจากนั้นในช่วงบ่ายเป็นพิธียกหลังคาศาลคู่บุญบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพ่อพระยาพิชัยดาบหักขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปมาได้เคารพสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
เขตนี้นะคือเขตโครงการป่าชุมชนของหมู่บ้านเรานะครับเราต้องช่วยกันรักษาไว้นะครับฉีกปุ๋งเสร็จแล้วก็ปลูกลงไปครับแล้วนะท่านนะฮะ
ยอมปล่อยนะ